Shooting at an arc star.
มาดิครับไอ้หนุ่ม อย่าทำเพื่อนผม โอเค น่าจะมีอีกตี้ ดูครับ ดู skill ตัวใหม่โคตรจะโหด Catalyst เกินปุยมุย สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Sydney Gamer นะครับ รายการที่ทุกท่านเนี่ยจะต้องรับชมและห้ามพลาด แม้กระทั่งเสี้ยวกระติดติดตู่เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่กับ Apex Legends ซีซั่นที่ ไม่รู้ซีซั่นอะไรแล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เราอยู่กับซีซั่นใหม่แล้วนะครับ ก็คือมีตัวใหม่ที่เป็นเพศชาย แต่ว่ากลายเป็นเพศหญิง เพราะว่าข้ามเพศมานั่นเองนะครับผม นั่นก็คือตัว นี่เลยครับผมCatalyst นะครับ น่าจะชื่อ Catalyst นะครับผม ซึ่งผมยังได้ปลดล็อกนะ เราจะมาปลดล็อกกันเลยครับ เราจะปลดล็อกกันด้วยเงินในเกมนะครับผม นี่โคตรเท่เลยครับ ก็นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่มานะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่า skin อะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือ UI ใหม่ของเกม Apex Legends นะครับผม ฟอนต์นะครับ ผอมแห้งลงกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็การกดไปหน้าต่างๆ ก็น่าจะอยู่ที่เดิมหมดเลยนะ เปลี่ยนฟอนต์อะ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยน layout ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมารีวิวตัวใหม่กัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยไปเล่นในห้องซ้อมกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมี skill แบบว่าหล่อเท่ยังไงบ้างนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเล่น map ใหม่กัน ซึ่ง map ใหม่เนี่ยอยู่ถึง 6 วันเลยทีเดียวนะครับ 6 วันกับอีก 11 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ชื่อ map ว่าอะไรเนี่ย Broken Moon นะครับ พระจันทร์ที่ถูกทำลาย ไป เราไปดูกันเลยครับว่า skill ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับผม เราอยู่หน้าที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าห้องซ้อมนะครับผม เราก็มาซ้อมกับตัวใหม่กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราใช้ภาษาอังกฤษอันสุดกากที่เรามีทั้งหมดในตัวในการแปลภาษาหรือว่าอ่านกันเลยนะครับผม skill แรกนะครับ Barricade หรือว่าป้องกันนะครับ เป็น passive นั่นเองนะครับผม Hold X2 Reinforce Door เพื่อทำการแบบว่าแปะประตูแบบปิ๊จุกกู้กู้นะครับ แล้วก็ Strength Hit Them and Locking them to enemy สามารถล็อกประตูได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะซ่อมแซมประตูที่ถูกทำลายได้ด้วยนะครับ ก็คือมันจะสร้างเป็นเหมือนอะไรสักอย่างแบบเป็นเมือกมาแทนประตูนะครับ เสียงอะไรอะซึ่งบอกเลยว่าในห้องซ้อมเนี่ยไม่มีประตูนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถลอง skill นี้ได้ เดี๋ยวเราไปลองในเกมแล้วกัน ก็อะไรเนี่ย กดท่าหนึ่งเป็นอะไรอ่ะ อ่านต่อครับ Tactical นะครับ skill ที่1ก็คือ Peace Sing Spice Throw out a patch of Fertilizer turn into spike when enemy are near Catalyst remain immune to enemy spike โอเค ไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองดู
I'll give them a piercing or two.
Immune นี่ก็คือ อ๋อ นี่ไง เป็นหนาม มันคล้ายๆกับระเบิดไฟเลยนะ เนี่ยเป็นระยะประมาณนี้ครับ สามารถกด H เพื่อ destroy spike ได้ด้วยนะครับ เนี่ยกด H เพื่อเอาออก แสดงว่ามันอยู่เรื่อยๆเหรอ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ แสดงว่าถ้าเราไม่ไปกดออกอ่ะ มันก็จะอยู่เรื่อยๆแน่เลยครับ ไม่สามารถยิงได้ด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าศัตรูทำลายได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยแต่มันอยู่เรื่อยๆเลยเห็นปะแต่ทำไมมันไม่โดน damage แล้วอะ bug ปะเนี่ย
Pierce their defenses.
อันนี้น่าจะ bug ปะมันไม่ทำ damage อะไหนลองตัวนี้อีกรอบสิ
Pierce their hearts. And their feet.
เนี่ยอันนี้ทำ damage ครับแต่ตัวนั้นไม่โดนเฉยเลย อ๋อ ก็เป็น skill เหมือนแบบว่าเป็น trap ครับ เนี่ยถ้ามีศัตรูมาอีกมันก็จะขึ้นอีก คำถามคือมันอยู่นานแค่ไหนนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่ครับ เราลองปาแบบทิ้งไว้ด้วยแล้วกัน อย่าบอกนะว่ามึงอยู่ตลอดกาลเนี่ย ผมว่านะมันต้องยิงไอ้กลมๆนี้เว้ยเนี่ย นี่ไง ยิงไอ้กลมๆนี้สามารถทำลายได้ครับ ต้องยิงกลมๆตรงนี้ แต่มันก็จะไม่เกิดขึ้นมาครับ ถ้าเกิดยังไม่มีใครไปเหยียบ โอ้ my lord สุดยอดไปเลย เนี่ย มันจะยิงไม่ได้ครับ ถ้าเกิดยังไม่มีใครเดินไปเหยียบ ก็ถือเป็น skill trap หรือว่าฆ่าศัตรูที่แบบว่ามันขวางประตูอยู่แล้วกันครับ
Pierced by the earth.
ไม่ได้สิ มันไม่ทะลุครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีศัตรูอยู่หลังประตูอะไรเงี้ย มันน่าจะใช้ไม่ได้นะท่าเนี้ย แต่อันนี้ทะลุอ่ะ ถ้างั้นไม่แน่ใจแล้วกันครับ ต้องไปลองในเกม โอเค ต่อไป ulti ครับ Blaze wall the villagers that the enemy who walk through it will be slow and principally blind for the brief time เดี๋ยวนะ สามารถที่จะตาบอดได้ด้วยเหรอ แล้วก็ slow ศัตรูครับ ถ้าเกิดว่ามีใครผ่านกำแพงอันนี้มา โทษนะ มันเลือกทิศทางไม่ได้เหรอ
A support formation.
ว้าว ไม่มีผลกับเราใช่ไหมว้าวมันจะ slow ศัตรูครับท่านี้ แล้วก็ทำให้ศัตรูตาบอดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผ่านมา แต่คำถามคือมันเปลี่ยนทิศทางไม่ได้ครับ ตะกี้พยายามกดแล้ว มันไม่มีปุ่มเปลี่ยนทิศทางอะโอเค ก็ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทุกอย่างเนี่ยไปใช้จริงแล้วก็ดูกันว่ามันจะมีพลังมากแค่ไหนนะครับผม ลืมบอกครับ passive สามารถใช้ได้แค่ 2 ครั้งนะ แล้วก็ท่า1ก็สามารถใช้ได้แค่ 3 ครั้งนะครับ ไอ้ท่ายิงเมือกเนี่ย ใช้เยอะกว่านี้มันก็จะโกงไปนะไอ้หนู โอเค เราไปเล่นจริงกันเลยครับ ดูว่าไอ้เจ้า Catalyst เนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับ โอเคครับผม กดแมตช์แรกเราก็ได้แบบได้เล่นตัวใหม่กันเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกดออกหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนก็อยากเล่นตัวใหม่เหมือนกันเนาะ ทุกครั้งนะครับที่มันอัปเดตซีซั่นใหม่แล้วมันมีตัวใหม่ออกมาเนี่ย มันก็มีแต่คนอยากเล่นกันทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมทีมอาจจะออกเกมก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ อย่าออกเลยนะเพื่อนมาเล่นเป็นเพื่อนฉันก่อนนะฉันอยากจะเล่นตัวใหม่อ่ะ มันเป็น Catalyst เลยอ่ะเพื่อน Catalyst แล้วก็อย่างที่บอกครับเกมเดียวนะครับผม เราจะเล่นกันแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นหลายเกมเนี่ยผมเหนื่อยครับ ผมเหนื่อย เราจะมารีวิวแบบว่าแค่เกมเดียวเลย แล้วก็ map ใหม่ด้วยนะตอนนี้ เราจะลงที่ safe นิดนึงแล้วกันครับ เราจะได้แบบว่าเล่นตัวใหม่นานๆ วิธีลง safe ของผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับ เราจะลงจุดที่แบบว่า คนมันไม่ค่อยลงกันเนี่ย ตรงนั้นก็ได้นะ แต่ว่ามันถึงหรือเปล่าเนี่ย ไกลมากเลยเพื่อน โดดประมาณ10กิโลได้อะตอนเนี้ย โอ้ มันไกลเกิน กูเดินไม่ถึง เราลงตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ลงซากอะไรก็ไม่รู้อะ มา เรามาลอง passive ไปเลยครับ ซุกดุกู้กด X โอ้ต้องกดค้างด้วยครับ นี่เห็นปะ ประตูมันก็จะแข็งแรงขึ้นมั้ง เพราะว่าผมเห็นคนเขาก็แบบ มีแบบ spoil แบบประมาณนี้ครับ เนี่ย ถีบประมาณ 4-5 ทีถึงจะระเบิดครับ พอระเบิดเสร็จสามารถที่จะสร้าง wall ได้ด้วยนะครับ เนี่ย ปึ๊บ นี่สร้างประตูใหม่ครับ กด E เพื่อที่จะแบบปลดออกมา สามารถที่จะเตะได้ครับ เอาเรื่องว่ะ เป็นตัวแบบว่าแคมป์ในบ้านนะตัวนี้ มองว่าตัวนี้ถือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ create แบบโอเคเลยนะ โอเคกว่าตัวที่ผ่านๆมาครับ ตัวที่ผ่านมานี่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย create เท่าไหร่ เหมือน skill มันแบบทับๆตัวอื่นเนี่ย แล้วมันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราชาร์จ ulti ครับ ulti ก็แป๊บเดียวน่าจะเสร็จนะ แป๊บเดียว 90% แล้วครับ และอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราลองขึ้นดิ ฮึซึบ
My ultimate is ready.
โอ้กระโดดแล้วก็ขี่ได้เลยครับ แล้วก็รูดกับเชือกแบบหล่อเท่
Inside the ring.
เนี่ยปะ กด Z ปุ๊บแล้วมันแบบ
You want a future to read?
ว่าไม่สามารถที่จะเลือกเส้นทางได้นะครับ
Get moving.
อุ้ยเพื่อนยิงน็อกตัวหนึ่งกำลังไปช่วยเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนจุกรู
That enemy shield is broken. I'll give that a piercing or two. Pierced by the earth.
เข้ามาแล้วเพื่อน สวย ถ้าพวกนายไม่มีเรานี่บอกเลยว่าเหงาแน่นอน โอเค ปืนมาตีฟก็กลายเป็นปืนธรรมดาเรียบร้อยนะครับ เราเล่น VK ดีกว่า เพราะว่าเพื่อนน่าจะใช้กระสุน light ครับ มาสตีฟกลับมาแล้วครับ นี่ ออกมาจาก airdrop แล้ว กลายเป็นปืนปกติ แต่ไม่รู้พวก damage อะไรอย่างงี้มันจะโดน nerf เท่าไหร่นะ ไม่ได้อ่าน patch เลยครับ ไม่ได้อ่าน patch ว่ามัน nerf อะไรบ้าง มันอัปเดตอะไรบ้าง เนี่ยประตูนี้พังใช่ไหม กด X เลยครับ ซึกดึกกือ ไม่สามารถโดนตุ๋ยได้แล้วนะจ๊ะ ว่าแต่เพื่อนมันเปิดได้ไหมโอ้เพื่อนเปิดได้ด้วยครับ สวย นึกว่าเพื่อนจะแบบเปิดไม่ได้ เท่ป่ะเพื่อน นี่ อันนี้คือท่าอีโมจิของมันนะครับ เท่อยู่นะ ตัวใหม่ผมว่าเท่อยู่ครับ แต่ ulti เนี่ยค่อนข้างผิดหวังนิดนึงตรงที่มันเปลี่ยนทิศทางไม่ได้ครับเนี่ย มันได้แค่แบบเส้นตรงอ่ะ มันยังไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ครับ อยากได้ แม็กซ์ แล้วก็ scope นะครับ เพราะว่าเกมนี้เราต้องแชมป์นะเพื่อนๆ ว่าแต่ Peacekeeper ยังอยู่ไหมเนี่ย Peacekeeper ไม่อยู่เลยครับ น่าจะไปอยู่ใน AirDrop อ๋อ อยู่ในเครื่อง craft ครับเนี่ย Peacekeeper ไม่เป็นไร ไม่เล่นก็ได้ แต่เกมลื่นมากเลยครับแบบนี้รู้สึกว่าลื่นมาก มันอาจจะเป็นแบบว่าเซิร์ฟมันเพิ่งล้าง cache อะไรอย่างงี้ละมั้ง ไม่ค่อยมีขยะในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันก็เลยลื่น นี่เล่นมายังไม่กระตุกเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมรีวิวด้วยการแบบว่า stream เกมไปด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง Twitch Sydneyland นะครับ แล้วก็น่าจะเดี๋ยวโหลดอีกทีครับ ตัดเป็น Highlight แล้วก็เอาไปตัดต่ออีกทีนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมาแล้วนะครับ ไอซีซั่นใหม่เนี่ยกำลังจะแบบ stream เกมนี้แบบชิลๆเลยครับวันนี้ ปรากฏว่าตัวใหม่มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีวิวแล้วก็เล่นหน่อย เราจะได้ทันทุกเหตุการณ์นะครับ โห ถ้ารู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้น่าจะเล่นแต่เมื่อคืนแล้ว สวยครับผม ตุ๋ยตูดแตกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราโยน trap ทิ้งไว้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันคล้ายๆแก๊สนะ เราสามารถที่จะวาง trap รอศัตรูตัวต่อไปได้เลยครับ แล้วก็มีคนยิงกันข้างหน้าด้วย
Someone's been
น่าอยู่แถวนี้ครับ มีใครอยู่ไหมครับ อู้ยา
Phoenix.
มันหายไปแล้วเหรอ ตะกี้มีเสียงยิงกันแถวนี้นะ แล้วนี่มันตึกอะไรครับเนี่ย อุ้ย เราอยู่ในโดมปะเนี่ย map สวยมาก แต่ map มีความใหญ่นะ ผมว่า map มันน่าจะสเกลประมาณแบบ Storm Point เลยอะ ใหญ่แบบใหญ่จัดเลยครับ โอ้ตรงนี้มีเชือกให้เล่นด้วย
Damn it! Taking damage. Shooting at an arc star.
มาดิครับไอ้หนุ่ม
Grenade! My shields need a bit more power.
มีอีกตัวครับ
Reloading.
ซ้ำไปก่อน อย่าทำเพื่อนผม ตายหนึ่งครับ โอเค น่าจะมีอีกตี้ ดูครับ ดู skill ตัวใหม่โคตรจะโหด มาดิ มัน อุ้ย มันระเบิดประตูอะ เฮ้ย มันอ้อมหลัง มาดิสัตว์ บล็อกประตูไว้ยับ ไม่เข้าหรอก ไอเชือกนี้เล่นได้ปะเนี่ย โอเค กระโดดเล่นได้อยู่ เป็นการบล็อกไปบล็อกมาครับ ศัตรูเล่นยากมาก อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Enemy in my space.
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ปืนใหม่เหรอ
My
มันเป็นปืนเจาะกรอบปะตะเกีย
I'm healing.
โอ้ยอย่าบอกนะว่ามันเอาโชคเจาะกรอบกลับมาแล้วอะ เอาหนีหมดแล้วครับ หนีเฉยเดี๋ยวเรามูฟเข้าวงเลยครับ
Let's go there.
มันอ้อมไปไหนไม่รู้ โทษนะ เก็บของไม่ได้ว่ะ เอาแถบออกไงเนี่ย
Another squad
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเก็บของไม่ได้
The ring's so far.
โอ้มึงก็รีบเกิน
5 seconds. Recharging. Pierce their heart.
แย่ละ2ตีครับ
Pierce them. Broken enemy shield. With a flick of the wrist, I have.
ไม่นะเพื่อนเราต้องแชมป์สิ เราจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน โดนยิงตูดแน่เลยกูโอ้แล้วไม่มีที่ชุบเลยเหรอแถวเนี้ยอีก600เมตรเลยเหรอโอ้โหแมปแม่งใหญ่จัดเชียร์แล้วมีคนมาข้างหลัง
Their defense.
วงอย่างไวเลยครับแม่งไม่ทันว่ะต้องเติมเลือดกัน เราสามารถชุบเพื่อนตรงนี้ได้ครับ
Hurry, healing.
โอ้มาละ มันเหยียบไอ้แท็บผม ต้องไปชุบขวาครับขวานี่มีที่ชุบอยู่ตรงนั้นมีคนหนึ่งตี้ครับเดี๋ยวเราไปชุบตรงนี้
That spot's calling to us.
ด้วย น่าจะปลอดภัยกว่าคิดว่านะไอ้แมปนี้ไม่มีรถหรอวะมันใหญ่มากเลยครับ มันต้องขึ้นเชือกไอ้พวกนี้แน่เลยถ้าแบบการที่เราจะมูฟไปแต่ละที่เร็วๆนะน่าจะต้องเล่นกับเชือกครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีรถสักคันให้เลยโอเคเรายังมีโอกาสแชมป์อยู่นะครับถ้าเราชุบเพื่อนได้ มีของให้เพื่อนฟาร์มด้วยครับโอเคสวย
One minute and I'm nearly at the ring.
แล้วก็ถ้าฮิวแม่งมันปรับด้วยนะตอนผมฮิวเสร็จอะมันมีเหมือนเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ขึ้นแบบ
I need restoration. Heal.
เห็นปะมันมีเอฟเฟกต์แบบออร่าอะไรไม่รู้ขึ้นแบบเท่ๆครับถือว่าแจ่มแมวเลยโอเคเดี๋ยวเรา reset นะครับเราชุบเพื่อนได้ละให้เพื่อนเก็บของกากๆแถวนี้ก่อนแล้วก็อาจจะมีโอกาสชนะอยู่
30 seconds and the ring's close.
ฟิวจำเป็น มากครับเพราะว่าตัวใหม่นี้มันเป็นตัวที่แบบพี่มองว่าต้องเป็นคนเป็นตัวที่เล่นกันเยอะแน่นอนเพราะว่ามันบล็อกประตูแบบโหดมากครับ
I drop.
มันต้องเอาระเบิดทำลายประตูเท่านั้นด้วยรู้สึกว่าระเบิดจะทีเดียวระเบิดเลยไอ้ประตูที่มันเคลือบเมือกไว้ครับถ้าเกิดไม่มีระเบิดนี่คือนานแน่นอนถ้าเราจะแบบเอาตี้ที่มีตัวใหม่นะ กว่าเราจะยัดมันได้นี่คือนานแน่นอนครับ
There's an enemy out there. With my eyes.
เพราะฉะนั้นฟิวนี่น่าจะเป็นตัวแก้ทางแบบดีเลย
We're all outside the ring.
แล้วก็อีกาด้วยอีกานี่มันสแกนทะลุกำแพงได้ครับพอตัวใหม่ ulti เงี้ยมันมองไม่เห็นครับว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ตรงไหนบ้างพวกตัวสแกนก็สามารถเคาน์เตอร์ตัวใหม่ได้แบบดีเลยถือว่าแจ่มเลยทีเดียวเป็นการออกแบบตัวมาได้แบบว่ามีตัวแก้ทางเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีตัวแก้ทางอ่ะถ้ามันเล่นแบบว่าสายยัดหมดแบบเล่นเวทเล่นหุ่นยนต์เล่นจีปาถะอะไรเงี้ยเสร็จตัวใหม่แน่ครับตัวใหม่น่าจะอยู่ในตึกแล้วก็ แคมป์ยับ
Going to draw out some loot.
ผมอยากรู้ว่าปืนในดอกมันคือปืนอะไรอ่ะ โอเค Rampage ปืนสุดไก่กุ๊กเราเข้าวงดีกว่า เพื่อน
Let's head that.
อุ้ยซ้ายมา ขวาก็มา ระวังนะเพื่อน อยู่บนหัวเลย
Enemy there. I'm getting
อุ้ยอุ้ย what the fuck
Focusing on me. Formed from ice. Recharging shield. The ring is close, but we only have 30 seconds left. No pressure. The dark pierces through.
กูไม่รอดแล้ว มากันขนาดนี้ กูไม่รอดแล้ว
10 seconds until the ring closes. One foot in front of the other. Focusing on me. Draw peace. None of us are in the ring. We need to center ourselves there and fast. Recharging shield.
ไอ้เหี้ยหน้าต่างนี้มันยิงทะลุได้ครับ
These will pierce. Recharging shield.
โอ้โห วงโคตรแรงเลยเปรต พระเจ้า ตะกี้พี่โดน damage วงใช่ไหม เลือดไหลเป็นขี้หมาแห้งเลยครับ โอเค ถือว่าการรีวิวตัวใหม่ประมาณนี้แล้วกันครับ ถึงเราจะไม่ได้แชมป์เราก็ได้แบบเล่นได้ใช้ skill มันเต็มประสิทธิภาพนะตะกี้ อย่างที่บอกครับ เป็นตัวที่ต้องสิงบ้านน่ะ ถ้ายิ่งประตูบ้านมันเยอะนะ มันยิ่งมีประโยชน์ตัวเนี้ย เพราะว่ามันสร้าง wall สร้างอะไรแบบดีมาก แล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่แบบทีมเวิร์กอ่ะ แบบตามพี่ตลอดอะไรเงี้ย น่าจะไม่ตายครับ ไอช็อตตะกี้นี่คือเพื่อนไปตาย2คนทำไมก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหลือผมคนเดียวอีกแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับผมกับแมตช์ patch ใหม่ Apex Legends ตัวใหม่ Catalyst นะครับผม อันนี้คือรีวิวตัวใหม่แล้วก็ map ใหม่นิดเดียวพอนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นกันเองแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบบรีวิวคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย motherfucker
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ